ก็แล้วก็สู่ช่องนี้ที่หมอชิควันนี้เราจะมา
เราจะมาทำอะไร
เจ้ามันนี้
เจ้านี้ที่หมอชิต
วันนี้เราจะมาเด็กก็ เด็ก แล้วเราก็จะเป็น ดินตรงครบธงชาติ วันนี้ เราจะมา จะกินมันไส้กรอกนับบัดนี้ วันนี้เราจะมาเดี๋ยวมันเปิดโทรทัศน์อย่างในวัน ดูนี่สิ นี่ ข่าวเย็นประเด็นร้อนวันนี้เราจะได้หรือว่าจะเป็นตรงนี้กัน วันนี้เราจะมาหนึ่งวันนี้ เรา สะพาย
อะไรละตูด
ชีวิต นี่เก้าดีขึ้นมาใช่ไหม วันนี้เราก็จะมา นี่แล้วก็ ห้องนี้อาจจะได้กองกลมเช้านี้ที่หมอชิต วันนี้เราจะได้มาที่รามา 24 ปี 4 ทุ่ม 16 โมงเย็น ตามมาเลยเลย ที่ได้หาช่อง 7 HD นี่วันนี้มาแล้วสวัสดีจ้า